ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยฮอร์โมนเนี่ยเป็นตัวควบคุมการเกิดปฏิกิริยาเคมีของร่างกายที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมในร่างกาย ไอ้สองตัวเนี่ยทำงานร่วมกัน พอทำงานร่วมกันปุ๊บทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีมันเกิดขึ้นง่ายปฏิกิริยาเคมีไม่ว่าจะเป็นการสร้างหรือการสลายในเซลล์เขาเรียกมันว่าเมตาบอลิซึมซึ่งต้องอาศัยเนี่ยเอนไซม์ ตัวฮอร์โมนเอนไซม์เป็นตัวเร่งฮอร์โมนเป็นตัวควบคุมปฏิกิริยาและสุดท้ายได้เป็นสารพลังงานสูงที่ชื่อว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตหรือ เอทีพี ก็คือเป็นเหมือน ความร้อนพร้อมใช้นะเพราะฉะนั้นพอมาเทียบกับแผนไทยปุ๊บเอ้ามันก็พัทธปิตตะอพัทธปิตตะทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นอะไรเปลวความร้อนที่เรียกว่ากำเดานี่ไงครับกลไกที่มันเทียบเคียงมันก็คล้ายๆกันนั้นระบบปิตตะก็เลยทำให้เกิดธาตุไฟก็คือทำให้มีพลังงานความร้อนขึ้นมา รีวิวนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมว่าอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะว่าแหมพูดซ้ำหลายครั้งก็เกิดธาตุไฟในร่างกายเนี่ยนะ มี4กองแผนไทยเขานิยมเรียกกันว่า4กองนะหรือ4ชนิดนั่นเองอะจริงๆมันคือธาตุไฟเหมือนกัน นะแต่มันไปทำหน้าที่4หน้าที่ในทางการแพทย์แผนไทยแบ่งไปทำหน้าที่4หน้าที่แล้วเรียกชื่อที่แตกต่างกันก็เลยกลายเป็นไฟ4กองหรือไฟ4ชนิดอันแรกก็คือไฟอุ่นกายทำให้ร่างกายมีความอบอุ่นก็เรียกสันตัปปักคีอันที่2ก็เรียกปาริไทยหักคีเป็นไฟก็บอกทำให้ระส่ำระสายก็คือถ้ามันปกติก็จะทำให้จิตใจการทำงานของหัวใจหัวใจเต้นได้ปกติแต่ถ้ามันมีมากเกินไปก็จะทำให้ผิดปกติมีน้อยเกินไปก็จะทำให้ผิดปกติอีกหน้าที่หนึ่งเขาเรียกชิละนักคีก็เรียกไฟที่ทำให้แก่คร่ำคร่านะอันนี้เขาเรียกชิละนักคีชิละก็ชราครับชราก็เก่าแก่ใช่ไหมบวกกับอัคคีไงครับนะจะสังเกตว่าสันตัปปักคีก็ลงท้ายด้วยอัคคีภาษาไทยก็เรียกว่าคำสนธิเป็นคำเชื่อมใช่ไหมหักคีปักคีหักคีนักคีมันก็เหมือนกับเอาคำว่าอัคคีมาเชื่อมไว้ข้างท้ายนะสันตัปปักคีปริไทยหักคีชิระนักคีแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นไฟที่เอาไปใช้ย่อยอาหารเขาเรียกว่าปรินามัคคีใช่ไหมมัคคีอีกแล้วนะก็เหมือนกับเอาคำว่าอัคคีมาเชื่อมตรงท้ายไฟย่อยอาหาร